จำไม่ได้ว่าวันนี้เฮ้ยโอ้ยวันนี้เพื่อนวันนี้เอ้ยว่าไงเดี๋ยวอะไรฮะมาทางนี้หมายความว่ายังไงฮะโอ้ไม่มีอะไรมากเพื่อนนะเอาล่ะนี่คือการปล้นส่งของมีค่าใส่ดีมีค่าอะไรไม่มีเว้ยเอ้ยรู้มันมีค่าเพื่อนมาส่งมาได้ดีเพื่อนนะ มีแต่เนื้อกับกัมมี่เอ้ยขอกัมมี่เอ้ยขอเนื้อ <laughs> พวกนายจริงๆเลยโอเคเอาล่ะแล้วบอกมาบนไหนอ๋อพอดีว่าขนาดนี้นะมีก็ทดสอบอยู่นะเพื่อนนะทดสอบเหรอหมายความว่าไงอ่ะใช่เลยเพื่อนทดสอบมีตั้งแต่เลเวล1เลเวลอะไรวะเลเวล10เลเวล20 30 40 50อะไรนะฮะ10 20 30 10 20 30 10 20 30 10เป็นไรครับลิ้นพูดขนาดเมื่อกี้อ๋อไม่ค่อยมีแรงนะเข้าใจไม่ค่อยมีแรงรู้สึกว่า <coughs> เข้าใจได้สิไม่ค่อยมีแรงเนาะโอ้ใช่ว่าแต่นี่ก็ติ๊กกิ๊กสลองไหมฮะ นิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคขอบคุณมากสำหรับคำถามคำตอบเอาล่ะแล้วก่อนเฮ้ยว้าวอะไรวะเนี่ยทดสอบด่านเลยนะฮะไหนดูสิ อะไรฮะอ๋อจีรับสูตรเลเวล1นะเอาล่ะทำการฆ่าหมูแล้วหมูอะไรกับฉันนะหมูเหรอ อะไรอะหมู8ชิ้นแรกเป็น pork chop แล้วก็ได้ smoking pork แล้วก็มีที่ขุดเหรอจริงๆก็สามารถข้ามดูได้นะถ้าอยากจะท้าทายนะท้าทายเหรอ นั่นอดต่อไปใช่ไหมนะเอ้ยเวล10เหรอ แต่ไม่มีที่ขุดให้นะที่ขุดหินไปเขาไม่ดีเท่าไหร่โอเคเราทำการเริ่มดีกว่ามา โอเคมา1 2 3นานเลยไอ้ตีโอ้ยมันตีคืนมันตีคืนหมูตีคืนหมูตีคืนเหรอเอาเฮ้ยหมูเอาหาหมู หมูไม่ได้หมูเหรอเอ้ยเอาจริงดิจะดงเกลือแล้วเหรอไม่มีแต่หมูเหรอฮะถามจริงไม่ดับเลยเหรอ โอ้โหดับน้อยมาก สู้ๆแต่พอหนุ่มเออสู้ๆโอ้โห1 2 3อึ๊บโอเค เอ๊ะมันน้อยเลยอ่ะนี่นะเบอร์1นะโอ้โหแบบต้องเท่าไหร่ประมาณสัก16โอ้24ชิ้น เพื่อจะได้เหรอ ถามจริงจริงแน่นอนเนาะโถ่เว้ยมาโอเคมาดิครับผมมือ มาดิมาดิ นี่ก็ตีเลยนี่ดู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 นี่ดูดูดูเฮ้ยเป็นไงเอาหมูมาซะดีอย่าเฮ้ย ป๊บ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 นี่มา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  ซอยจุเนื้อวัวไม่ใช่เนื้อหมูนะอย่าเลย อะไรนี้แล้วมันนานนะเร็วนี้ได้ไหมอ่ะ ลองอะไรดิโอเคได้1ชิ้น <laughs> 1ชิ้นอีก3ชิ้นอีก2ชิ้นนั่นแหละขอเนื้อหมูดำๆดีๆหน่อยดีไหมฮะ ได้ไหมได้โปรดได้โปรดดับหน่อยได้โปรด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  โอ้ยตัวจับประจำนี่ประจำดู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 นี่แน่เอาดิเอาดิฮะเฮ้ยแต่ใกล้ใกล้นึงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคโอ้โห1ชิ้นขอบคุณครับอีกชิ้นหนึ่งอีก4ชิ้นมาใครเกิดก่อนคนนั้นเป็นเกะ ไหน ไหนเอาเลยนะภาษาหมูนี่ไงเป็นกระยากรอบเป็นเกะนี่ไงเลยอีก2ชิ้น2ชิ้นนั้นนะโอเคไม่นี่หว่ามัน <laughs> ลืมไปเลยว่าต้องโอ้โห แลกอีกเท่าไหร่อ่ะประมาณ3ชิ้นโอ้โห เฮ้ยนานเกินอ่ะเอาลูกนี้ได้ไหมอ่ะก็ลองดูสิโอ้โหชีวิตสภาพโถ่ไอ้ อ๋อเรียบร้อยเลยเฮ้ยนี่เหมือนยากเลยอ่ะไม่ยากนะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเคได้มา หมูเยอะเลยหมูนี่เนี่ยแนบเลย8ชิ้นโอเค1 2อ๋อเดี๋ยวนะ ฮะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวหมูหายเฮ้ยอันนี้ไงอ่ะก็ไม่ได้โกงนะไม่โกงเดี๋ยวนะ8ชิ้นเมื่อกี้ผมมีตั้งโอ้โตไอ้มันใช้8ชิ้นเลยเหรอบ้าเลยหน้ามันก็อย่างนี้แหละ วิชาจะนี่โอเคนี่เฮ้ยนี่1ชิ้นเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้ไม่หาย โอเคหายโอเค ฮึบโอเค แต่เดี๋ยวเล่นเนี่ยดีเก่งมากเลยเก่งผมเก่งแล้วนะผมเก่งแล้ว <laughs> แกจะว่าเจ้าหนุ่มน้อยเอ้ยฉันน่ะแข็งแกร่งเอาล่ะว่าแต่นี่แหละ Welcome to ระดับ10นะเอาล่ะ quest นั้นก็คืออะไรอ่ะการขุดหินขุดหิน แล้วผมได้ขวานอ่ะใช่จะไม่เริ่มขุดตัดไม้ก็ได้นะถ้าอยากจะแบบไม่อยากขุดเหมืองนะ โอเคได้ผมจะเริ่มแล้วนะโอเครู้สึก10มา ขุดเหมืองให้ดีให้ได้เอาแต่หินเหรอ จะปั๊มใช่ไหมไม่ดิตอนนี้มีอุปกรณ์แล้วเมื่อกี้ก็ไม่แบบ น้อยนิดโอเคเฮ้ยนี่ก็โอเคอยู่นะ ขุดเป็นรูขุดเป็นรู แปลกๆนะครับไม่แปลกๆนะโอเคขุดเป็นรูเลยฮึบ อัพอัพอัพ อัพอัพ ไปจะโอ้ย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 โอเคเห็นมาขยโยเฮ้ยเนี่ยไก่คิดได้นะแต่ว่ามัน เท่าไหร่เนี่ยนะขอดูแป๊บหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ตาไม่ค่อย รู้สึกไม่ค่อยอะไรเป็นเงี้ยโอเคเดี๋ยวที่ฮึบ110อันได้เท่าไหร่อะ ได้2อัน2อันนี่คือเอาไปเป็นหินได้ด้วยโอ้โห เอาง่ายคือต้องการไอ้นี่ ประมาณเท่าไหร่อะ โห15อัน15อันเพื่ออะไรอย่างงี้โอเค15อันก็15อันอันนี้15อันโอเค15อันอันนี้ต้องการอะไร อันนี้ต้องการสักโอ้เท่าไหร่อะ5 5 25 25อันเหรอ โค <gasps> ตรเยอะโอ้โหสภาพ โอเคจะลองขุดดูก่อนถ้าไม่ไหวจริงเราต้องใช้ถ้าไม่ตายที่เขาว่ากันนะ โอเคปึ๊บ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  ทำอะไรเขาว่ากันบอกเลยว่ามันแจ่มแม่แน่นอนปึ๊บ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  เอากระหินเดียวโอเคขุดเป็นรูอย่างนี้แหละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  มา ขอไปเบิ่ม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 เลยขุดขุดหินหินกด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 หินกดหินโอเควันนี้มาฮึบปั๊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 บ โอเคหินโอ้โหหินขอหินได้เบิ่มเบิ่มได้ไหมขอเยอะๆแบบเบิ่มเบิ่มได้โปรดพีซ โอ้ยมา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  เดี๋ยวหายเดี๋ยวไม่มองไม่เห็นมองไม่เห็น I can see เอาล่ะทีนี้น่าจะ น้อยเลยอ่ะโถ่น้อยจริงหมายว่าเอาล่ะวิชานินจาปุ๊บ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  ปุ๊บโอเค น่าจะพออยู่มั้งต้องพอนะเราไม่ได้กองเลยว่าวิชาทองคำต่างหากล่ะเขาเรียกมือทองคำต่างหากนะ จุ๊บหน้าไหม <laughs> ขอโทษไม่ได้จุ๊บหน้าแบบจุ๊บมั่วปุ๊บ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  โอ้โหแล้วก็ก้อนนี้ก็อึ๊บ อึ๊บเฮ้ยไม่รู้นะไม่รู้ไม่ปุ๊บปุ๊บ 1 2 3 4 5โอ้โห ไอ้ก้อนหนึ่ง15เหรอ โอ้ โอเค1ช่องโอเคบอยมามีเลยนะทำอะไรแล้วอ๋อไม่มี1 2 3บอยแล้วเดี๋ยวขวาแล้วสวยงามขอบคุณนะครับผมรู้สึกแบบแปลกแต่ก็ฉาดนะแต่หินต้องซาวอาจจะจักดีกว่าอาจจะจักแล้วนะโอเคเรื่องต่อไปคืออะไรฮะเดี๋ยวสินี่เวล1แล้วก็เวล10นี่ตอนนี้โอ้ เอ้ยสวัสดีครับผมคุณชินไม้โอ้สวัสดีสวัสดีนะเอาล่ะภารกิจของเธอคือต้องการตัดไม้นะตัดไม้อ่ะว้าวเพื่อนแรกเนี่ยทำ2อันเองเหรอเฮ้มันก็ง่ายดีคิดเนี่ย แต่ก็รอดูเดี๋ยวนะ32ตรงนั้นก็โอ้โห เยอะนะโอเคมาผมแต่ให้เรียบเลย ตัวนะพอหนุ่มนะบอกให้เรียบแบบผมเรียบไปนอนเลยนะขุดเลยเดี๋ยวผมปลูกไม้เรื่อยๆบอกเลยเฮ้ยบอกเลยขอไปเบิ่มๆเอาละทีนี้ มีกระดูกให้ผมไหม <laughs> ผมกระดูกมากเลย เอากระดูกทำไมหรืออ๋อเปล่ามาทำใช้สูตรนิดนึง สูตรรู้ไหมไม่ใช่สูตรอะไร <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น โอเคไม้น่าจะลองได้ถ้าเรามีประมาณ1 stack 2 stack เป็นไงบ้างสิ ได้แค่4อันน้อยมากเลยโคตรน้อยเอาละตอนนี้จะไม่โกงกันนะเอาเปล่าไม่มีผมแค่บอกว่าผมแบบเดี๋ยวโกงตูดเงี้ยโกงอะไรนะอ๋อเปล่า เกือบไม่รอดแล้วโอ้โห ตัดเลยทีนี้ก็ได้ไม้อย่าง นี่โอ้โห สุดยอด แค่เรา ฟางไปแปะก็มันก็โต สุดยอดที่สุดในโลกต้นไม้ ที่โหดที่สุด10อันดับต้นไม้ที่โหดที่สุดโลก อันดับที่1ต้นไม้แจ็คแป๊บ <laughs> ไม่ใช่อ่ะโอ้โหมันเริ่มกลายเป็นปลาต้องดิบปั๊บนี่ ปลาต้องดิบเหรอปลาต้องดิบเหรอปลาต้องดิบเหรอนี่เกะกะนะเก็บไปโอ้โหเอ้ยนี่มันปั๊มของเธอนะนะผมมีความสามารถนะขวานนี่ผมได้จากเวล20นะเวล10เป็นนะ โอเคโอ้ยโต โตกับใช้ปุ๋ยไม่รู้นี่ เอาละ จงตัดเฉือนเฮ้ย ว้าวโคตรเยอะเยอะมากเชื่อมัด very much so much very much so much very much โอเคไหนสิ โอเคมาหนึ่ง โอ้โหได้มาแล้วหนึ่งแต่โอ้โหอันเลยเหรอ โอเคแล้วก็1 2 3 4ทำอะไรอ๋อเปล่าผมต้องนับไปเฉยๆนะโอเคได้โลแล้วสุดยอดเลย ไปฉันนะแต่ของรางวัลนะว่าแต่ไอ้เจ้าการแข่งขันนี่เกิดมาไงครับผมการแข่งขันนี่เลิกก็รู้สึกว่าแต่ละคนมาขายจุดเด่นนะเชื่อว่าเขาขายหมูก็ขายหมูต้องการหินก็ต้องการหินก็ต้องการไม้นะอ๋อคือเขาแทนต่างๆแล้วนี่คือโดมนะก็ลองไปคุยถามสิโอเค สวัสดีครับผมอ๋อสวัสดีนะผมฉันชื่อกังจู ไม่ใช่กังฟูอ่ะไม่ฉันคือกังจูโอเคเวล50ให้ตัวนะหน้าตาโคตรประหลาดเลย แล้วไงอ่ะอะไรที่ทำมันเนี่ยอ๋ออย่างฉันต้องการ กำจัดพวก monster หมดนะแต่ฉันรู้สึกขี้เกียจเหลือเกินขอให้คนมันจัดได้ไหมฮะ กำจัดเหรอโอเคด้านเนื้อซอมบี้เหรอ ดีอยู่มั้งโอเคมาระวังเดือดพนมนะโอเคเปิดตรงไหนอะขนาดเลยโอเคหน้านี่เหรอ วันเดือนปีเกิดฮึบเออมาดิมาดิเว้ยฮู้ฮู้มาดิ มาดิให้หมด ให้หมดเลยให้ลุมเลย ให้ลุมเลยให้ลุมเลย มาฮ่าเฮ้ยสุดยอดโลกนี้ที่คุ้ม คุ้มจริงที่เรานี่มาเอ้ยดีดีไงเราฟันทีไหมเอ้ยจะไม่ได้มันจะตายจะตาย นี่นี่แน่ นี่แน่สุดยอดโอ้โหเฮ้ยมีเจนโคตรเจ๋ง สุดยอดไปเลยเอาละผมขอเล่นที่จะมีอะไรบ้างฮึบเดี๋ยวปิดประตูกันดีกว่าเดี๋ยวตายตายโอเค ไหนสิ เนื้อหนึ่งชิ้น เอามาทำโปรตีนด้วยเหรออ๋อใช่ใช่ชอบกินโปรตีนนะโปรตีน โอ้เชิดแล้วอีกกี่ชาติเนี่ยแล้วมันเกิดทุกรอบเนี่ยก็เกิดทุกๆเมื่อกี้เสียงเปลี่ยนอ่ะใช้แล้วเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนโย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 โอเค เหนื่อยจังเลยโอเคใช่เลยโอเคหนึ่งชิ้นเนื้อนี่โอ้โหแล้วถ้าเอาของอันอื่นมาเนี่ยไม่ได้โอ้ไม่ได้ เพื่อหนึ่งชิ้นฉันจะต้อง แบบนะอย่ากินนะนั่นซอมบี้โอเคไม่กินได้1 2 3 4โอเค ไม่รู้เรื่องแหละสาธุสาธุ เอาล่ะโอเคโอเคผมพร้อมแล้วสำหรับการ นี่สเต็กที่เขาว่าเนี่ยฮะกินได้ไหมไม่ได้แต่มันสเต็กเนื้อซอมบี้นะจะกินเหรอ สักคำได้ไหมอ่ะโอเคเอาล่ะนี่เนื้อชุดก่อนว้าวชุดก่อนนี่สุดโหดเลยเฮ้ยนี่สุดโหดดิแน่นอนแต่ว่ามันทำไมได้เร็วจังเลยอ่ะพูดมากไปกินไงขอบคุณครับผมเอ้ยมันกินไม่ได้กินได้ใช่เหรอโอเคนี่เวลเท่าไหร่อ่ะเวล50ต่อไปเวลอะไรนะ เวล70เหรอฮะโอ้นั่นอะไรเฮ้ยสวัสดีเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงเฮ้ยนี่มันไอ้หนุ่มนี่หว่าเฮ้ยว่าไงสวัสดี welcome ด่าน70แต่เพื่อนนะเข้าไปข้างในเพื่อนทำไมอ่ะ เข้าไปเข้าไปเข้าไปอ่ะหมายความว่ายังไงวะ มันต้องมีอะไรแน่เลย โอเคโล่งดีแล้วไงต่อเปิดกล่อง อย่าบอกนะว่า โอ้โหจริงด้วย แล้วจะสู้ยังไงสู้ทำไมนะโอเคสู้ได้เหรอ ถ้าเราวางหลายตัวมันจะมีไหมอ่ะ ลองดู สู้หลายตัวนะไม่รู้คนมันโอ้โหทอนเมจเหรอ ก็โอเคนะมา3ตัว มาเราต้องทำการ ครับ ไอ้เดี๋ยว ไว้ดีกว่าฮึบโอเค มางานปาร์ตี้เริ่มต้นเร็วๆนี้จะตายไหมเนี่ย ไม่ตายไม่ตายหนึ่งสองสามฮึบฮึบฮึบ มา โอเค รอประกันเร็วๆลูกพ่อ เอาละเหลือ300ตายไหม ตูมโล่เอออย่าเฮ้ยป้อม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  เอ้ยเอาดิเอาดิตีดินี่ดินี่ดิเอ้า ตายเหรอตัวเหรอเอา โอ้เอา เอาตัวเหรอว้าวสุดยอดเลยโอเคได้เลยโอ้ยเธออะไรเนี่ยไม่รู้เลยน้ำยา สามารถกินแล้วบินได้เหรอเฮ้ยจริงดิน้ำยาเนี่ย อ๋อไปทำพรมได้โอ้โหสวยงามทีนี้ เราแค่ต้องการอีก สองตัว เฮ้ยชุดก่อนนี่โคตรจะเจ๋งสุดโหดเลยเชียวนี่ให้ตีเลย F F มาใส่ชุดเลยแบะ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 อะไรจริงเขาดีเว้ยมันดีแบะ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  เอาดิเอาดิเอาดิโยโยโย ตีเลยเออตีเลยตีเลยตีเลยเออตีเลยเออ ตีดิตีดิเออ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  เออเอาดิ เอาดิเออเฮ้ยกระจอกที่ด้วยว่ะ ว่าไงนุ่มนะเฮ้ยขี้โกงขี้โกงอะไรไหนซิได้ของบ้างนะไหนหาของอ่ะไม่มีของนี่ไงของมีนี่ไงเป็นปีกเหรอลองกินยาเนี่ยกินยาไม่ได้โถย ดังนั้นก็ได้ปีกแต่ว่านี่อะไรเนี่ย ใช่เถอะโอเค ใส่ปีกได้ฮึบโอเคฮะละแล้วเราไม่ร้อยเนี่ย น้องไม่ร้อยไหนไม่ร้อยอ่ะไม่ร้อยเหรอไม่บอกเฮ้ยแหลกเว้ยนิ่งเลย <laughs> นิ่งเหรอโอเคดีกว่าว้าวปีกเฮ้ยเฮ้ยอะไรใครเนี่ย เฮ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับคุณต้องการอะไรอ่ะต้องการ ไข่เฮ้ยด่านนี้ใช่ฉันต้องการไข่มังกรนะเพราะงั้นแล้วถ้าได้ไข่มังกรมาฉันจะให้เงินในดีนะโอ้ยเจ๋งเลยเอาล่ะมีอุปกรณ์พร้อมโอเคไม้ แล้วก็พิตอนเอาซัก เผื่ <laughs> อไว้โอเค อ่ะเรื่อยๆด้วยแหละนะโอเคได้ได้ได้แต่ถ้าเสียงไปก็ไปฮึบ มาแล้วเดียนจ๋า ไหนซิมันจะสู้ยังไงวะ โอเค บินไปเลยจ้า หิวอ่ะกินสักนิดไหมฮะ กินไม่ได้ไม่มีอิ่มด้วยโอ้โหโอเครีบกว่ารีบกว่า เออ โอ้ยโอเค โอเคเดี๋ยวนะหิวกินกล้วยว่ะมีกินกล้วยอยู่บนเนเธอร์ งอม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 เอ้ยกล้วยก็อร่อยใช้ได้นี่หว่าอะไรทีนี้แล้วรีบปีนว่ะปีน ตุ๋ยมันอ๋อตุ๋ยมันนี่เนี่ยตุ๋ย มันนี่ตัวนี่แน่ทีนี้ก็เดี๋ยว อย่าเฮ้ยเอ๊ะก็มาดีครับผมนี่ครับผมเฟี้ยวไปแล้ว เอ้าไม่เดี๋ยวนะนี่ก็ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเฮ้ย what the hell อะไรเนี่ย ตีหมดเลย เอ๊ะตีไหม เอ้ยแต่หิวข้าวเลยโอ้ เออโอ้โห <laughs> มันยังเมื่อกี้ไม่มีอะไรขึ้นนะโอเคโอเคโอเคลงปุ๊บ อะไรนี้ทำการ โดมันลงมาเอฟ อะไรเนี่ยเฮ้ยเก็บมังกรเฮ้ย เก็บเลยเฮ้ยเก็บมังกรไปขายราคาดีเฮ้ยแต่ได้เงินนี่หว่าเถอะ เวลาไม่ได้ดีกว่าโอ้ยก็ได้อยู่แต่โอเคนี้ก็ทำการปั๊บปึ๊บปิ๊บ ปุ๊บแล้วก็ปุ่มปั๊บ ปี๊บปุ๊บปั๊บปี๊บปุ๊บ โอเคบอยก็ไปเอาเงินกันเลยเงินจ้าพี่มาแล้วโอ้ยมังกรที่ฮ่า ก็ไม่ได้ให้เดี๋ยวว่าเฮ้ยสุดยอดนี้ไอ้การแข่งขันนี่เกิดเพราะเราจะเฉพาะเนี่ยเอาหิวข้าวไม่มีแรง โอ้ยกินส้มได้ กินส้มแล้วอิ่มอยู่โอเคคุณมาแล้วโอ้ยลูกสมัครของฉันนะโอ้ยหน้าตาเขาจะโอเคได้เงินก็ดี เรียบร้อยโอ้สุดยอดไหนเงินที่เขาว่ากันเป็นปึกๆโอ้โห โอ้ยผมจะสร้างบ้านได้เงินไหมเนี่ยตามสบายเลยโอ้ยลูกของฉันอะไรอะลูกน้องมังกรคุณได้ลูกมังกรเหรออ๋อใช่โอ้ยสุดยอดสุดยอดยอดยอด แหมเท่าไกลบอกผมได้นะผมต้องทำหมดเลยนะตอนเนี้ยได้หมดเหรอจริงได้หมดผมได้หมดอ่ะ อ๋องั้นเหรออุ้ยรอบหน้าผมจะไปฆ่าไอ้เจ้า Wither Storm ไม่ <laughs> ดีกว่าผมจะนอนแบบตรงนี้ดีกว่าโอ้ยอันนี้ก็พอ Wither Storm นะไม่อยากสู้หรอกเอ้ยเป็นร้อยก็เฮ้ยโคตรดีถ้าไม่ด่านงี้สิทำอย่างนี้ทุกวันก็ดีดิได้เงินทุกวันโอ้ย